สี่ราศีลอยกระทง รับทรัพย์ความรักพุ่งเจอคนอุปถัมภ์สายเปย์เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลามหามงคลปีทองของดาวพฤหัสและดาวศุกร์โคจร ส่งพลังบวกแรงสุดๆ ใครที่เกิดในสี่ราศีต่อไปนี้ มีเกณฑ์เงินทองไหลมาเทมาดั่งสายน้ำ ความรักเบ่งบาน เจอคู่อุปถัมภ์สายเปย์และมีเกณฑ์ได้ของใหญ่หรือโชคลาภก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัว ราศีแรกได้แก่ราศีตุล ดาวการเงินโดดเด่นสุดๆ เงินที่รอคอย มีเกณฑ์ได้คืนธุรกิจรุ่งยอดขายพุ่ง ผู้ใหญ่ให้โชค มีโอกาสได้ของมีค่าหรือของใหญ่โดยไม่คาดคิด ราศีกันย์ลอยกระทงปีนี้ดวงปังแรงงานเงินความรักพุ่งพร้อมกัน คนโสดมีเกณฑ์เจอคนรักระหว่างการเดินทางหรือในช่วงเทศกาล ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ราศีเมษ ดวงเปิดรับทรัพย์ การลงทุนมีโอกาสเห็นผล กำไรแบบจุกๆ ใครหวังผลโชคลาภมีลุ้น ความรักเจอคนอายุมากกว่าเข้ามาอุปถัมภ์ให้ของขวัญหรือช่วยเหลือแบบน่าประทับใจ และราศีมีนดวงดีแบบไม่ต้องพยายาม ช่วงนี้มีคนเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนเรื่องการงานการเงิน และความรักละมุนพบคู่แท้และนำพาโชคลาภและความมั่นคงมาด้วย คืนลอยกระทงนี้ควรขอพรเรื่องการปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทน โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและคู่ครอง จะส่งผลบวกต่อชะตาในระยะยาว